หวัดดีจ้าพี่น้อง ลิ้นจี่สองหน่วยสองลูก ลิ้นจี่สองลูก ซื้อมาต้นนี้700พี่น้อง 700ต้นนั้นตายแล้ว ต้น 2,000น่ะตายแล้วพี่น้องบ่ทันตายหรอกแต่ว่ายายเอาปุ๋ยใส่หลาย ปลูกต้นม่วงปลูก พ่อใหญ่กำลังซ่อมอันนี้อยู่ อันนี้บักม่วง บักม่วงแก้วขมิ้นบักม่วงขมิ้น อันนี้ก็ใบมะกรูดต้นมะกรูดพี่น้อง ยายตัดออกกำลังโป่งยอดเห็นบ่ กำลังโป่งยอด ดอกแคหลายหลายพี่น้อง ดอกแคเทิงแดงเทิงขาว หลายโพดกินนำบ่ทัน สวนยอม ชมสวนยามเช้าพี่น้อง กินกาแฟกับพ่อใหญ่ ว่าสิปลูกผักบุ้ง ยายเอาใบเตย เอาใบเตยมาปลูก ห้าต้นใบเตยหอมมาปลูก อันนี้ก็สลิมปิง อันนั้นก็กล้วยไม้งาช้างสามต้นซื้อมา สลิมปิงปลูกใหม่สองต้น อันนี้ใบเตยเตยหอมจ้าปลูกห้ากอ สิเอาผักบุ้งผักบุ้งไอ้ขาวๆผักบุ้งอันที่เพิ่นใส่ก๋วยเตี๋ยวน่ะมาปลูก อันนี้ดอกพุดบ่ดอกพุดดอกซ้อน อันนั้นบักสีดาแดง ยามเช้า ทานตะวัน ทานตะวันกำลังเป็นจุ่มๆ อันนี้ขมิ้นพี่อ้อยเลยเนาะพี่อ้อยจังหวัดตราด เพิ่นเอาอันขมิ้นอิหยังเนาะขมิ้นอ้อยเห็นไหมมาให้ยาย อันนี้บานไฟบานไฟสมัยเก่านี่เพิ่นกำลังอันยายเอามาเหน็บไว้ อันนี้กล้วยกล้วยงาช้างหน่วยใหญ่ๆอ่ะพี่น้อง ชมสวนชมสวนจ้า ยายก็ ยากอยู่เด้อพี่น้องขอโทษหลายๆ อันนี้บักพร้าวบักพร้าวกะทินะพี่น้องเห็นบ่ ยายเอามาปลูกบ่ทันได้ลงสะ บ่ทันได้ปลูกบ่ทันได้ลง เอามาปลูกไว้ต้นเดียวก่อน <laughs> บักพร้าวกะทิเห็นไหมพี่น้องเห็น ยายซื้อมาสี่ต้น ได้ลงหลุมต้นเดียว อันนี้ผักปัง อันนี้สิแม่นน้ำดอกไม้สีทอง น้ำดอกไม้สีทอง เอามาปลูก อันนี้ก็สริมปิง เห็นไหม สริมปิง ต้นพูนต้นใหญ่ๆ เดี๋ยวยายสิพาไปเบิ่ง พี่น้องเอ้ย ดอกแคแหม ขาวจากผากอยู่ ขาวจากผาก ขาวจากผาก อันนี้ดอกไม้ฝรั่งนี่ ใหญ่แล้ว Fermez de l'eau น้ำเต็มแล้วพี่น้อง <laughs> บอกให้พ่อใหญ่ลาวปิดน้ำ อันนี้หมากละมุด หมากแอปเปิ้ลนี่ใหญ่ไหม ลูกใหญ่พี่น้อง อันนี้ก็หมากอื้อฝรั่ง จักสิได้กินบ่ ปลูกไปจั่งซั้นล่ะ พอแก้เหงาพี่น้อง ยายบ่ทันได้กลับบ้านเด้อจ้า อีกโดนอีกนานอยู่ เพราะว่ายายเฮ็ดธุระบ่ทันแล้ว อันนี้ต้นบักเงาะก็บ่ทันได้ลงหลุมดอกพี่น้อง นี่ ต้นบ่ทันได้ลงหลุม อันนี้ก็ลิ้นจี่บ่ทันได้ลงหลุม อันนี้ก็มะยมชิดก็บ่ทันได้ลงหลุม ผักขาแหม เอามาปลูกคราวเดียวก็ออกดีดีเด้พี่น้อง พวกบักเขือยายเห็นบ่ กินนำบ่ทัน ปลูกใส่กระถางเลย ผักอีตู่ก็งามงามพี่น้อง ผักอีตู่ ผักอีตู่งาม บักเขือกินนำบ่ทัน โหระพาก็งาม ปลูกจุ่มใส่นี่ อยู่นี่มีแต่กระถาง สิรอดมาได้นี่ ต้นนั้น ต้นแคป่าฝรั่งสีชมพูพุ้นน่ะพี่น้อง แมงเพิ่นก็มักใบอยู่เด้ ยายซุ่มเสี่ยงปลูกไว้ในกระถางก่อน ยอดบักอื้อฝรั่ง เนี่ยต้นลิ้นจี่ ที่ว่าอันยายเอาปุ๋ยใส่หลายพี่น้อง เพิ่นตาย เพิ่นสิตายบ่ถ้าเบิ่ง เห็นบ่ เหลือแต่กลาง ต้นนี้ละ 2,000 อันนี้ก็สิแม่นผักไส่ ผักไส่ ผักไส่ ผักไส่น้อยแหมพี่น้อง เห็นบ่นี่หน่วยเพิ่น ผักไส่น้อย ฝนตกมาใส่ ผักไส่น้อย อันนั้นสิแม่นมะม่วงเบา บักม่วงเบาโป่งยอด อันนั้นสิแม่นผักบุ้งนาเฮา มานี่ก็สิแม่นผักกระถินเตี้ย ผักกระถินเตี้ยเพิ่นก็ออกดอก อันนี้ก็ผักไส่ ผักไทร เพกาเตี้ย อันนี้กระถินเตี้ยพี่น้องเห็นบ่ กระถิน อันไหนที่กินยายบ่เอาออกเด้อ มันอยู่ติดบ้านเฮา อันนี้ผักบุ้งนาเฮาแหมพี่น้อง ถืกฝนเบิ่ง เพิ่นมานำดินเด้ เพิ่นมานำดิน นี่ ผักบุ้งนา เพิ่นมานำดินนี่ โอ้ ยายปรารถนาอยู่ ยายเอามาปลูกอยู่ พอดีมานำดิน ยายเอาดินมาถม ปีที่แล้วเบิ่ง พุ้นน่ะ หลายอยู่ พุ้นน่ะ ยอดกำลังงาม ถืกฝน ยอดกำลังงาม หลังบ้านยายสิติดอันทุ่งนาเด้อ เพิ่นปลูกอ้อย เห็นบ่ ว่าอ้อย ดอกแคก็หลายหลายพี่น้อง อ้อย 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 อันนี้ดอกแคเบิ่ง ดอกแค ขาวจากผากกินนำบ่ทันดอกพี่น้อง ว่า หลังบ้านยายสิติดอัน เขตรอบบ้านพี่น้อง อันนี้ก็กล้วยอิหยังบุสีม่วงนี่ ประมาณนี้ บ่ทันได้ปลูกหยังหลายดอกพี่น้อง ยายกำลังอัน นี่ บ่ทันได้ปลูกหยังหลาย ไปเอาอิฐเอาทรายมา เอาอิฐเอาทรายมา พ่อใหญ่ลาวสิเฮ็ด กอไผ่ นี่ได้กล้วย กล้วยไม้งาช้างอีกต้นหนึ่ง ยายเอามาปลูกไว้นี่ อันนี้งามแล้วพี่น้อง ไอ้ต้นเยรี่เห็นบ่ งามแล้ว ยายสิตอน อันนี้ยานาง ยานาง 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 โหระพางามงาม โหระพา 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 ยานางก็อยู่นี่ อันบัว มะเขือพี่น้องเอ้ย ปลูกใส่กระถางเบิ่ง ต้นใหญ่อีหลีเลย เฮ็ดเทอเรอทาราอยู่ บานออกกว่า เบิ่งดอกมะลิ ดอกมะลิหอมๆ ยายปลูกบักเขือใส่กระถางเบิ่ง สองกระถางนี่ อันนี้บอนส้มจักสิรอดหรือบ่รอดให้ยาย ยายทะนุถนอมบ่ทันได้เอาออกไปใส่ถุง ยายย้านเพิ่นตาย บอนส้มฝรั่งแหม ย้านตาย ป๊าดโธ่ บักเขือกำลังเป็นหน่วยพี่น้อง ยายกินนำบ่ทัน พวกเหลืองๆ ก็มี ยายเก็บไปแล้ว เมื่อวาน พวกกำลังเป็นอีก มะเขือ อันนี้ชะอมตัดเมื่อวานนี้ อันนี้ผักขะจอง ผักแพวน่ะแม่นบ่บ่แม่น อันนี้ เบิ่งพ่อใหญ่เลาเฮ็ดหยังพ่อใหญ่ <laughs> พ่อใหญ่เลาเฮ็ดฐานอัน พ่อใหญ่เลาเฮ็ดฐานอันนี้มาให้ยาย ต้นเยรี่นี่ ต้นเยรี่ซื้อมาแต่ขอนแก่นโรสแมรี่ซั่นดอก กำลังแตก อันนี้ก็ดอกไม้พลูบ่ทันได้ลงปลูกเด้อพี่น้องเบิ่ง พลูอันนี้แม่นต้นอันอิหยังเกาะ ต้นพวกเพิ่นออกดอกแล้วพี่น้องเบิ่ง ต้นดอกดอกทองติอิหยัง ที่ดอกหอมๆอ่ะเพิ่นเอาไปใส่น้ำมันจันทน์น้ำมันหยังนั่นนะ เนี่ย พ่อใหญ่เลาซ่อมอันนี้ให้ยาย โอ้ อันนี้เบิ่ง บอระเพ็ดบึงบอระเพ็ดกระถางน้อยเพิ่นเป็นดอกเลยพี่น้องนี่ เพิ่นดอกที่สาม ดอกออกไปแล้วดอกหนึ่งนี่สอง พ่อใหญ่เลาเฮ็ด นี่เลาเฮ็ดฐาน หม้องตั้งเครื่องนี่เลาสิเฮ็ดเครื่อง ดันน้ำ เลาเฮ็ดออกไปใหม่เห็นบ่ เฮ็ดมื้อวานกับอ้ายบ่ทันแล้วดอกสิมาใหม่ว่าซั้น เฮ็ดหลังบ้านอยู่พี่น้องพ่อใหญ่แก้เหงาเลา เฮ็ดหม้องตั้งน้ำถาดน้ำอยู่จั่งซี้ล่ะงอกๆก๊อกแก๊กอยู่หลังบ้านนี่ล่ะ ต้นสลิมปิงพี่น้องอันนี้ต้นหมากละมุดเนาะ สลิมปิง ยายย้านมันตาย บอกพ่อใหญ่อย่าเอาน้ำปูนมาใกล้เด้อว่าซั่น เห็นบ่สลิมปิง ยายปลูกไว้อีกสองต้นน้อยๆเอาไว้ถ้าเป็นฮ่มเป็นหยังไปจั่งซั้นน่ะพี่น้องนี่เหมาะเจาะเลย เหมาะเจาะ นี่ อันนี้หลังบ้านยาย หลังบ้าน เฮ็ดก๊อกๆแก๊กๆต้นสลิมปิง เหมาะพอดีเนาะพี่น้อง สวัสดีครับสิ YouTube สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Oui ou non?
หมอจอบยายว่าหลังบ้านเย็นดีพี่น้อง นี่สิปูลงมาฮอดพี่ล่ะบ่ทันได้แล้วหรอก นี่อันนี้ต้นมะพร้าวเตี้ยคือกัน 2-3 ปีแล้ว อันนี้ส้มโอส้มโอทับทิมพี่น้อง ย้านน้ำปูนถูกนั่งเฝ้าอยู่ว่าซั่น ต้นโอทับทิมอันนี้ต้นบักฮุ่งอิหยังบุ มะเขียบกำลังเป็นดอก ส้มโอทับทิม เบิ่งดู หมากไฟหมากนี่หมากพร้าวหมากพร้าวอันยายบ่ทันปลูกพี่น้อง หมากพร้าวอีหยังก็หมากพร้าวกะทิกับหมากพร้าวอันน้ำหอม เนี่ยสามต้นบ่ทันได้ปลูก อันนี้สิแม่น อันจำปาดะ บักมี่ขนุนจำปาดะอันนี้ อีหยังก็ ชมพู่ ชมพู่ขาว อันนี้สิแม่นหมากไฟว่าซั้น เฮ็ดให้ยายหักซ้ำเบิ่ง คือแม่นลมนี่ อันนี้ก็บักมี่ อันนี้ต้นผักขี้เหล็กนี่ผักขี้เหล็ก โป่งยอดดีดีเบิ่ง ผักขี้เหล็ก มื้อนี้สิเป็นคลิปยาวชม อันนี้เพกาหมากลิ้นฟ้าเตี้ยแต่ยายตัดอันนี้ยายสิให้เพิ่นแตกออกได้หลายๆใบนะ อันนี้ก็บักนาว พู้นน่ะป๊าดใหญ่ไวเนาะอยู่ใกล้น้ำเบิ่ง จุ่มเดียว อิหยังเกาะพู้นน่ะ อันอิหยังเนาะโอ้ย ลืม ข้าข้อจะรอจะรออยู่จวดจุ่มเดียวพ่อแกง ไผโฮมเอ้ยจังซี่ล่ะ <laughs> ว้าย ผักขี้เหล็กแม่เบิ่ง พวกผักขี้เหล็ก ยายคลิปยาวยายก็สิขอจบคลิปส่ำนี้ล่ะพี่น้องผักขี้เหล็กอยู่หลังบ้านเบิ่ง ป๊าดโธ่ ย่านน้ำปูนถึกนี่ พ่อใหญ่เลาก็สิเฮ็ดเห็นบ่เลานางเฮ็ดอยู่ ประมาณนี้หลังครัวหลังบ้าน ยายก็สิขอลาส่ำนี้เนาะจ้า อันนี้บักสีดาโอ้ยเดี๋ยว พวกเบิ่งเบิ่งงามบ่พี่น้องเบิ่ง ส้มโอทับทิม ยายเอายาฉีดอยู่งามอยู่เด้เบิ่ง งามงามส้มโอทับทิม อันนี้สิแม่นอันเพิ่นเอิ้น หมากองุ่นป่าติที่อันหน่วยอันดำๆอ่ะยามเพิ่นเป็นหน่วยเพิ่นสิเป็นอันอยู่อันนี้มัน อยู่ลำต้นเนี่ย ต้นใหญ่แล้ว อันนี้ขมิ้นไอ้ หมากมี่สีแดงสุริยา ยายเอากอไผ่ออกแล้ว อันนี้สิแม่นหมากสีดา พู้นน่ะ เดี๋ยวก็ได้ห่อแล้วพี่น้อง อันนี้ก็แม่นบักนาว แม่นบักนาวบัดนี้ยายก็สิปลูก อันนี้บักนาว ยายตัดแล้วจะกำลังเอานั่นเอานี่มาฉีดใส่ปุ๋ยกำลังแตก ยายสิปลูกอัน เม็ดผักบุ้งเนี่ย เอาใส่กับอัน นี่ปลูกให้เพิ่นเป็นหุ่มเป็นหมู่กัน เอาใส่ต้นอัน ใบเตยแหมพี่น้อง ยายสิปลูกใส่ใบเตย ให้เพิ่นเป็นให้มันซุ่มๆเสีย ยายก็สิขอลาส่ำนี้เนาะจ้า ยายสิปลูกผักบุ้ง นี่ปลูกผักบุ้งใส่นี่ล่ะ อันนี้ก็ดอกพุด ให้เพิ่นเป็นหมู่กันนะ ให้มันซุ่มๆอยู่เสีย หวัดดีค่ะ บ๊ายบาย อุ้ย เอาไปนึ่งใส่ปลาเด้อ ดอกแคกินนำบ่ทันพี่น้องเอ้ย ดอกแคจุ่มๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ป๊าด เจ็ดต้นกินนำบ่ทัน ขาวจานผ่านอยู่ <laughs> หวัดดีค่ะ บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย